เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะฮะ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Robending Online หรือว่าเกมจาก anime ชื่อดังอย่างอวตารนะครับผม เรียกได้ว่า น่าเล่นมากๆนะเกมนี้ผมบอกเลยไปดูมาละนะ วันนี้ครับผมจะมาทำการแนะนำ map ใหม่ละกันนะครับ นี่เลยเป็นไง ใส่สบงแล้วส่งพลังไหม ก็ดูซะก่อนนี่แค่ขนาดเดินยังเท่ขนาดนี้นะครับ ตัวเกมนะครับเป็นแนวฟาร์ม mmorpg นะ ระบบ smooth มากค่อนข้างลื่นไหลกันเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะลองแบบ test ระบบวิ่งให้ดู เป็นไงนารูโตะเลยไหมล่ะมึง <laughs> อีเซโนเซเลย คุณ กำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ID Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น ROV Free Fire PUBG Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบักหากคุณกำลังมองหารหัสใหม่ในราคาถูก ร้านดีซีช็อปมีรหัส map Blox Fruits เช่นไก่ตันผลโมจิตื่นผลจิ้งจอก ผลเสือเผ่า V4 ครบทุกเผ่า และรหัส map All Star เช่นรหัสตัว 7 ดาว รหัสเทพเงาชาย 7 ดาว และมีบริการฟาร์มทุกอย่างในเกม กด game pass กดพ้นปีศาจ map ต่างๆ รวมไปถึงเติม Robux rate สุดคุ้ม ใครสนใจเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ อ่ะตรงนี้นะครับเกิดมาเราก็จะต้องมารับ quest กับไอ้บุญมีนะไอ้บุญมีกดคุย นะครับ นี่เราต้อง กดตรงนี้นะ ฮะ เด็กไทยอ่านหนังสือไม่เกิน2บรรทัดครับเนื่องจากอ่านไม่ออกนะกด accept รับ quest มา หลังจากคุยกับบุญมีเสร็จนี่เลยเขาจะ mark quest แบบนี้เลย mark quest ให้ด้วยมีระบบ mark quest ก็โอเคนะ ถือว่าแจ๋วอยู่ นะครับป่ะอุ้ย พระอาทิตย์มันแสบตาซะเหลือเกิน อุ้ยเอาว่ะมี skill ด้วยมี skill ด้วย โอเคไหนยังไงสิ ไม่มาทำอะไรนี่ อ๋อฮะ อ๋อฮะ แล้วมันเหมือนชวนกำลังชวนเข้าร่วมกลุ่มอะไรสักอย่างแต่ผมแปลได้คร่าวๆแค่นั้นแหละ นะ โอเคได้ไงต่อ pick up the poster ให้ไปเก็บโปสเตอร์ขึ้นมาเหรอ เนี่ยเหรอที่พื้นเหรอ ที่ไหนอะ pick up the poster อ๋อ โอเคอันนี้ เก็บมาแล้วแล้วไงต่อ กลับไปคุยกับบุญมี โอเค อุ้ยเกมมีกลางวันกลางคืน เอ้ยเจ๋ง โหแต่บรรยากาศคือดีมากว่ะ ดีมากจริงฮะ มาแล้วบุญมี โอเค อะไร anti element อะไรสักอย่างพูดถึงไอ้คนไม่มีธาตุนะ พูดถึงคนไร้ธาตุแล้วไงต่อ แล้วก็เวล15ถึงจะมารับ quest กับบุญมีได้ต่อ แปลว่าหลังจากนี้ผมจะต้องไปหา quest เวลเองถูกต้องไหม โอเค ตรงนั้นมันเป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่างแต่อยู่ไกลอะ แต่ตรงนี้มีคำว่า daily quest เหรอ นี่ แต่ผมจะวิ่งไปตาม mark นี่ก่อนนะ โอเคเต็มเลย โอเคว่ายน้ำอุ้ยมีระบบว่ายน้ำอย่างเจ๋ง โอเค อ่ะ รับกับ lumberjack เฮ้ย cut tree please ช่วยตัดต้นไม้เหรอได้เลย โถอาชีพเก่าก่อนที่ผมจะมาเป็นพระนะ โอเค ต่อยเข้าไป อ๋อคือให้ต่อยต้นไม้ แต่เดี๋ยวก่อน เขาให้ขวานไม้ซะ <laughs> กูก็ต่อยไปไมค์คราฟเลยเฮีย โอเค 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 เรียบร้อยแล้วยังไงต่อ กี่ต้นเนี่ย เขาบอกไหมว่ากี่ต้น เปิด quest มาดูก่อน โอ้5ต้นเลยเหรอ โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอตัดต้นไม้แป๊บ Thanks for help แล้วไงต่อ โอ้โห โอ้โห นี่แค่ตัดต้นไม้เวล up กระฉูดขนาดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้มันคืออะไรเลขหนึ่ง เลขหนึ่งคืออะไร ธาตุเหรอ มันใช้อะไรยังไง แต่แป๊บนึงนะ กด M สิ อันนี้อะไรอะ คัมภีร์ ใช้ได้ตอนเวล60 โอเค แล้วมีอะไรอีก stat ผมอัพอะไรดีอะ คิดไม่ออกไปก่อน อันนี้อะไร โอเค อันนี้เติม อันนี้อะไร Air Punch เหรอ อ๋อ skill เหรอ อ๋อ skill คุณจะต้องมา equip จากหน้านี้นะครับ ผมเลือกเป็นธาตุลมมานะ คือผมเบียวเป็นพระเอก แต่ไม่เคยดูการ์ตูนนะ แต่พอรู้ว่าพระเอกใช้ธาตุลมคือกูเลือกธาตุลมนะ มันอาจจะเก่งสุด เดา <laughs> เดาล้วนๆ ห้ามถามผมพี่ธาตุไหนเก่งสุดนะครับ เกมนี้มีธาตุให้เลือกเยอะมาก โอเคแล้วอันนี้น่าจะเป็น setting โอเค โค้ดใส่ตรงนี้นะครับ เกมมีโค้ด เดี๋ยวผมแจกโค้ดใต้ description เหมือนเดิม โอเคไหม อันนี้อะไรเนี่ย เรือ มีเรือด้วย แต่เรายังไม่มีเรือ โอเค แล้วยังไงต่อ ทำ daily quest ให้หมดกันแล้วกันเนาะ อะไรอะ ให้ทำอะไรอะ บูชิโด คือใครอะ ไม่รู้แหละ โอเค รับมาแล้วมันยังไงต่อสิ300 เมตร ไปเลย เณรน้อยเจ้าปัญหา <laughs> เขามีแต่เณรน้อยเจ้าปัญญา กูเณรน้อยเจ้าปัญหา โอเค แค่นี้ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน กูแค่มาหยิบของเพื่อน เอาเลยปะล่ะ นี่ไง เอาหมัดลงไปกิน แดดมาจังหวะนี้ เอาหมัดลงไปกิน เอาหมัดลงไปกิน ไอ้เหี้ย เดี๋ยว โอ้โห ถ้ากูต่อยอย่างนี้ได้ก็พวกมึงก็ตายหมดอะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว หลบมาก่อน ยังก่อน ยังก่อนไอ้น้อง ยังก่อน ยังก่อน โดนกู แซดปุ่มเดียว แซดปุ่มเดียว สยบทุกอย่าง โอ้โอ้โอ้ มาดิ เอาดิ ไม่ได้สแปมแค่ skill เป็นไอ้น้อง แซดพี่ก็ได้เอ้ย ต่อยพี่ก็ได้ มาดิ โอ้ แต่เดี๋ยวนะ ทำไมมันเยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วไอ้นั่นใครอ่ะ โอ้ย แล้วมึงมาให้เขาฟันอย่างนั้นทำไม ไอ้บ้า ตายนะ โอเค ใช่ กูตายแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง ขออ่าน quest ก่อน quest ต้องการอะไร ต้องจัดการพวกนี้เหรอ หรือยังไงวะ น่าจะใช่ อ๋อ โอเค ใช่ใช่ โอเค มีตัวหนึ่งจะตาย โอเค จบ quest หุย ก็ได้อยู่ ไอ้เหี้ยนี่ตาย <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ตาย ผมว่าผมช่วยโจรดีกว่า ผมช่วยโจรดีกว่า ไม่เอาอะ อยากเป็นคนดี นะ เขาอุตส่าห์เดินผ่านมาเพื่อช่วยเรา หรือเปล่าวะ มาแค่คนผ่านทางมาไม่ใช่เหรอ ช่วยก่อน เดี๋ยว หรือนั่น quest มัน quest มันหรือเปล่า นะ ไอ้บ้าเราก็ไปหล่ออีกแล้วนะ โอเค กลับไม่เกี่ยวกับเรานะ โอเค แล้วก็ เธอดึงเธอดึงเธอดึงโอเคเวล8ผมว่าเราต้อง up skill สักหน่อยแล้วล่ะนะครับไม่ไหวละ element เลยไปให้สุด ไปให้สุดแต่เดี๋ยวก่อน อีก4เนี่ยผมว่าแบ่งลง stamina หน่อยก็ดีเหมือน stamina จะได้ใช้เยอะมากๆนะครับ โอเคสักประมาณนี้ผมว่าน่าจะกำลังดี อ่าฮะแล้วไงต่อ คุยต่อได้ไหมเนี่ย ฮะ ให้ไปทำอะไรอะ Get cat เดี๋ยวให้กูไป get cat ที่ไหนวะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> นี่ต้องล้อกูเล่นแน่ๆบนตึกสูงขนาดนั้นแมวมึงขึ้นไปทำอะไรก่อน get cat ขออ่านชื่อ quest get cat จริงๆ โอ้เป็นกูปล่อยตกลงมาตายนี่ ถ้าจะสูงขนาดนี้นะ แมวมึงขึ้นไปทำอะไรอ่ะแล้วกูจะขึ้นยังไงวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวลองหาทางขึ้นดูกัน ตึกนี้ดิ โอเค สรุปกูเป็น อะไรนี่ คนเก็ตแมว ทางนี้เหรอไม่ใช่ ไม่ใช่ คือไงอ่ะ คือปีนสดเลยเหรอพี่เอาดีๆนี่คุณต้องรอผมเล่นแน่ๆ เอ๊ะมีทางเข้าหรือเปล่า อ๋อแหม จะให้ปลากลัวก็ไม่บอกโอ้โหแมวมึงก็สรรหามาเดินจริงๆนะชอบมึงว่ะ อยากจะเห็นหน้ามึงจริงๆไอ้แมวเวน โถแล้วผมปลากลัวเก่งซะด้วยไอเรามันก็โซเก่งโซตึง โชว์ไปเลยแล้วกัน แต่แนะนำให้ซูมไกลๆนะครับอ๋อมันโดดได้2ชั้นนี่หว่าก็ easy ดิ อ่ะจะเอ้ยเกือบ เฮ้ยอย่า ใจร้อนนะอย่าใจร้อนใจเย็น เราทำได้กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ ยากจังวะ โอเคแล้วไงต่อ คราวนี้นะ โอ้ยโอ้ โอเค เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าลัดนะครับ อ้าว ไอตัวข้างหลังมันผลักผมอ่ะ กูไม่ต้องไปไหนแล้ววันนี้เก็ตแมวทั้งวัน
A few moments later.
โอ้โห กูขึ้นไปได้นะไอ้แมวเหี้ยมึงจะไม่ได้มีชีวิตอ้าว เปิดเหรอ เปิดเหรอเฮ้ยฮะ เปิดใครเปิดใคร เปิดใคร เปิดเหรอ เปิดเหรอเฮ้ยเจ๋งเหรอ เอา FC โถเอ้ยจบละ แล้วไป อ้าวสู้ เป็น FC แต่สู้เหรอเป็น FC เหรอสู้เหรออย่าไปไหน กูไม่ทำแล้วเว้ยแมวไม่ไหวคลั่ง เน้นบวชเน้นคลั่งเน้นคลั่ง จะไปไหน ไม่รอดหรอก ปลาอะไรใส่ไอ้น้องเอ็งปลาอะไร ไม่รอด ไม่รอด หนีไปไหน หนีไปไหนฮะ อะไรอะไร อะไรมานี่ <laughs> สวนเหรอห้ามสวนนะรู้เปล่า ฮะไอ้หนุ่ม ฮะฮะ จำไว้ อย่าสวน มานี่เลย กูไม่ทำแล้ว quest แมวร้อน <laughs> โอ้ โอ้ใกล้แล้ว เสียงแมวนรก ไม่ต้องร้อง <laughs> เฮ้ยมึงอย่าร้องดิ โอ้ยเดี๋ยว ขึ้นทางไหนวะเนี่ย ขอดูหน้ามึงชัดๆหน่อย แหมใส่เสียงแมวซะด้วยโทษทีกูรักหมามึงกลายเป็นผัดเผ็ดแมวแน่ไอ้เวน พอละเก็บไม่ต้องร้อง ไอ้เวน โอเคแล้วลงยังไงไปได้เลยปะเนี่ย เฮ้ยกูเก็บมาแล้วจะร้องอะไรเรา โอเคไม่มีไม่น่าจะไม่มีนี่ปะ damage พื้นโอเค เย้ นินจาของจริง โอเค ใครที่ตามมาเล่นเหมือนผมนะครับคุณจะต้องเจอกับแมวนรกนี่แล้วคุณจะต้องร้อนแน่นอน นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวนะ สีเหลืองมันเขียนว่าอะ one time quest อ๋อแปลว่า quest นี้รับได้แค่ครั้งเดียวแล้วคือมันจะไม่กลับมากวนใจคุณอีกโอเคดีแล้วไอ้แมวเวนนะไปซะได้ก็ดี โอเคเรากดคุยเลย ไปเอาแมวมึงคืนไปแล้วขอเวลกับ EXP หนักๆขอเยอะๆ โอเค ก็พอได้อยู่โอเคไม่แย่ อ่ะ วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนไหม นะคิดว่าไงฮะ ผมว่าส่วนตัวก็น่าเล่นนะอยากให้ทุกคนเข้ามาลองกันละกันเป็นเกมใหม่ที่ผมเอามาแนะนำให้ทุกๆคน นะครับระบบก็ค่อนข้าง smooth อยู่นะ smooth เลยนะครับแต่เรื่องการต่อสู้กับการ PVP เนี่ยคือยังไม่ได้เจาะลึกเนาะเพราะว่าเพิ่งเล่นนะครับเดี๋ยวไว้มีคลิปหน้าแน่นอนถ้าคลิปนี้เกิน20ไลค์โอเคไหมอ่ะเอาเป็นว่าไว้คลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนั้นไงด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้วขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย